ครับหนึ่งสี่ศูนย์ห้าสวยๆครับ ไม่แกะไม่เปิด สวยๆครับเดิมๆใส่สวยๆ ผ่านน้ำให้ทุกตัว อ่าสภาพนี้แหละไปฟังเสียง โอ้ อ่าเสียงนี่หวานเลย อยากจะดูน้ำมันเครื่องก่อนมันขึ้นไหม เดี๋ยวเร่งให้ฟัง โอ้ขึ้นไปขึ้นไป โอเคโอเคน้ำมันเครื่องขึ้น สี่เขาเร่งรอบดีเหมือนกันนะ ลงดี ไม่ไอไม่หลวมนะครับ เร่งติดมือดิ ไปไม่หลวมไม่ไอ ครับ โอ้โดดเลยครับแจ๋วครับ